ไม่มีเลย ต่ำกว่า50 บาทของประเทศเรา กระบวนการของการ เข้าสู่กระบวนการ
ประกอบกับประกาศคสช.เมื่อปี 57 นะครับ ที่ 108/25
ผมว่าพวกเราทุกคนผ่านกระบวนการเอามาให้ทดลองกันหมด บางคนหนักกว่านั้น เราทำงานเราหารายได้มาผลขนาดที่ร่างกายของคนที่เสพ ถ้าขาด พวกนี้มันเอาเงินจากเราไปเท่าไหร่ มันร่ำรวยกันขนาดไหน รัฐบาลเข้าไป ดีนะที่มันส่งผลกระทบผลร้ายต่อสุขภาพ พยายามที่จะ เพิ่ม
ค่ายบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดตามโครงการศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและฟื้นฟูสมรรถ
เรียบร้อยครับ วันละ200ประมาณ ครั้งเดียว แล้วเรียนกลับเลย พัฒนามา ครั้งเดียวยังไม่เคย นะครับแล้วจะเห็นว่าเราดีขึ้น ในข้างหลังนี่มีใครเสพมาเกิน
ดิเรกสุทธิจิตนะครับ เป็นผู้บังคับหมวดนะครับก้าวไปข้างหน้า หนูรูปงาม สีชมพูครูวิษณุศรีรานะครับ ดุสิตชื่ออะไรนะ ธงชัยทำก็ไม่ได้นะครับ ถ้าครูไม่พาพวกอำเภอไม่พาพวกเธอมา เขาก็โดนละเว้นอีกนะ